สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมแค่อยาก โชว์เจ้าเสน่ห์จันทร์ประกายดาวที่มีลักษณะการด่าง แตกต่างกันในหนึ่งต้นนะครับ ก็ถ้า เขาออกใบใหม่เนี่ยจะมีด่างชมพู เป็นต้นที่ทุกคนใฝ่หานะครับ เราก็ลองมาจับใบถ่ายคลิปสวยๆให้ทุกคนได้ชมนะครับ ก็ถ้าใครสนใจ ตอนนี้เรา มีโครงการวางจำหน่าย ที่ใน Shopee เพียงอย่างเดียวนะครับ ในร้าน Mister Green Thumb นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ทิ้งลิงก์หรือ ให้ทุกท่าน search ไปได้นะครับ ที่ในช่วงท้ายคลิป ก็จะเป็น อ่าเป็นแหล่งจำหน่ายของเรา ซึ่งการันตีการส่งการขายนะครับ ส่วนอันนี้เป็นหลอดใบใหม่นะครับ เพิ่งแทงออกมาล่าสุดนะครับ ส่วนนี้เป็นวิธีค้นหาร้านของเราบน Shopee นะครับ พิมพ์คำว่า Mister Green Thumb นะครับ ก็จะเจอต้นไม้นานาชนิด อย่าลืมฝากกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ